แก่งละว้าอยู่ในเขตพื้นที่ สาม ตำบลคือ ตำบลบ้านไผ่ ตำบลเมืองเพีย อำเภอบ้านไผ่ และตำบลโคกสำราญ อำเภอบ้านแฮด ลักษณะเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ ที่มีความสำคัญระดับชาติ บนพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ไร่ เป็นแหล่งน้ำดิบในการผลิตน้ำประปาสำหรับอำเภอบ้านไผ่ อำเภอบ้านแฮด และอำเภอโนนศิลา มีชาวบ้านใช้ประโยชน์รอบแก่งเบื้องต้น สิบสอง หมู่บ้าน ที่นี่มีความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งพบข้อมูลไม้ยืนต้นและล้มลุก ห้าสิบแปด ชนิด พบนกกว่า หนึ่งร้อยเจ็ด ชนิด มีชนิดที่จัดอยู่ในสถานภาพใกล้สูญพันธุ์คือ เหยี่ยวดำ พบปลาอย่างน้อย ห้าสิบเจ็ด ชนิด มีปลาดุกอุย และปลาดุกด้าน ซึ่งอยู่ในสถานภาพที่มีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์ และปลากัดเขียวที่อยู่ในสถานภาพถูกคุกคามในแหล่งที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงของแก่งละว้ามีมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย เป็นต้นมา แก่งละว้ามีการตัดไม้ทำลายป่าอย่างรุนแรง เพื่อนำไปต้มเกลือ ปี สองพันห้าร้อยสาม เริ่มมีการปลูกมันสำปะหลังในพื้นที่ไร่โดยรอบของชุมชน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กรมชลประทานได้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำ โดยสร้างคันดินรอบพื้นที่แก่ง ซึ่งชาวบ้านใช้เป็นถนนในปัจจุบัน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เปิดพื้นที่ปลูกปอ และเริ่มปลูกอ้อยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เริ่มมีการปกครองส่วนท้องถิ่นแบบองค์การบริหารส่วนตำบล มีการพัฒนาพื้นที่โดยสร้างฝายกั้นลำน้ำต่างๆ และสร้างถนนหมายเลข สองสองเก้า เชื่อมต่ออำเภอบ้านไผ่ อำเภอชนบท และอำเภอมัญจาคีรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กรมชลประทานเข้ามาพัฒนาพื้นที่แก่งละว้า เพื่อหาน้ำดิบทำน้ำประปา และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในปีเดียวกัน ภาครัฐมีนโยบายให้พื้นที่บ้านไผ่ เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรม เศรษฐกิจชีวภาพ และมีโครงการสร้างมอเตอร์เวย์โคราชขอนแก่น พัฒนารถไฟรางคู่ และรถไฟความเร็วสูง กรุงเทพหนองคาย โอกาสและศักยภาพทางด้านการท่องเที่ยวของแก่งละว้า แก่งละว้าห่างจากอำเภอเมืองขอนแก่นประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ห่างจากตัวอำเภอบ้านไผ่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตร มีความพร้อมในการพัฒนารองรับนักท่องเที่ยว คือ หนึ่ง แหล่งท่องเที่ยวและระบบนิเวศทางธรรมชาติ สอง แหล่งมรดกวัฒนธรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และภูมิปัญญาท้องถิ่น สาม วิถีชาวนา สี่ ผลิตภัณฑ์ชุมชน ห้า ที่พัก อาหาร และสิ่งอำนวยความสะดวก หก ความพร้อม ศักยภาพ และการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน แผนพัฒนาจังหวัดขอนแก่น สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ระบุว่า ขอนแก่นมีศักยภาพในการส่งเสริมอุตสาหกรรมไมซ์ และกำลังพัฒนาเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมสีเขียว เป็นเมืองเศรษฐกิจขนาดใหญ่ ศูนย์กลางการค้าการลงทุน และคมนาคมที่สำคัญของภาคอีสาน เป็นพื้นที่เป้าหมายในโครงการ การพัฒนาพื้นที่ยุทธศาสตร์ตามระเบียงเศรษฐกิจ แนวตะวันออก ตะวันตก หรือ อี ดับเบิลยู อี ซี เชื่อมโยงระหว่าง ห้า ประเทศ โดยขอนแก่นมีนโยบายส่งเสริมเมืองอัจฉริยะ Smart City Smart Industry คือ หนึ่ง รักษาสิ่งแวดล้อม สอง ใช้พลังงานน้อยลง สาม ชุมชนกับอุตสาหกรรมสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน